สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแรม PC คอมพิวเตอร์นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 รุ่นเลยค่ะ 14 GB รุ่น YD44266 8 GB รุ่น YD48266 และ 16 GB รุ่น YD41626 ประเภทหน่วยความจำ DDR4 รองรับ CPU Intel และ CPU AMD แรงดันใช้งาน 1.2 โวลต์การทำงานและการจัดไฟล์รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ขนาดความกว้างของเขานะคะ จะกว้างอยู่ที่ 30มิลลิเมตรยาวอยู่ที่ 139มิลลิเมตรหนา 1มิลลิเมตรนะคะ สามารถรับซอฟต์แวร์ที่ใช้งานหนักได้สบายๆเลยนะคะ เร็วและดีกว่า DD 3-2 เท่าเลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ